แล้วเราก็มาแวะดูน้ำหอมนะคะ
Eternity
ได้อยู่
อันนี้ Twelve Plus แกใช่ไหม
ใช่ มันเหมือน Twelve Plus นะ
ตลกมาก
จริง อันนี้เป็นน้ำหอม Prada ใช่ดิเออ นี่ Prada นะคะ บอส เอามันทุกการ์ดเลย ที่อังซื้อให้ตอน4 ปีที่แล้วอ่ะ ยังอยู่อยู่เลย ยังไม่หมดเลย
ไม่หอม
หัวบาง เดี๋ยวเราจะไปเข้าเกต E4 นะคะ
แม็ก อันเนี้ย ที่ไปซื้อที่โคราชอ่ะ
พี่ๆของข้าเอง ว่าจะไปเราก็จะอยู่ตรงนี้กันสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่า กว่าเครื่องจะออกก็
อันนี้แหละ
ตีหนึ่ง
หนูไม่ได้ซื้อให้แม็กนะหนูซื้อให้เอง
เสียใจด้วยนะพี่แม็ก